สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley ไอ ที ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ ASUS ZenBook The Incredible Ultrabook Cooler Master การันตี ยี่สิบ ปี ผู้นำเทคโนโลยีด้านอุปกรณ์ Computer
สวัสดีครับ วันนี้ยังคงอยู่กับพวกเรา OverclockZone ที วี แล้วก็ผมนายไอซ์กับช่วงเวลาของการแกะกล่อง graphics card เหมือนเดิมนะครับ หายไปสักพักเลยครับสำหรับ graphics card เพราะว่ามันไม่ค่อยจะมีตัวใหม่ที่เปิดออกมา แต่ไม่เป็นไรครับ เรามีการ์ดดีๆ อีกหนึ่งตัวเข้ามาแนะนำครับ เป็นการ์ดที่เรียกได้ว่า กึ่งอเนกประสงค์ละกัน ใช้งานทำงานก็ได้ จะเล่นเกมก็ได้ เพราะเราได้ทำการไปลองมาแล้ว เทปไหนลองไปหาดูครับ เราไปลองถึงที่มาแล้วว่า จริงๆ ไอ้การ์ดพวกนี้มันเล่นเกมได้ แล้วก็เล่นได้ค่อนข้างดีทีเดียว นะครับ วันนี้เป็นคิวของเจ้าตัวนี้ครับ Sapphire AMD FirePro W ห้าพัน ใครหลายคนมักจะคิดว่าการ์ด พวกนี้มักจะเอาไปทำงานกับทางด้านกราฟิกซะเป็นส่วนใหญ่ อาจจะเล่นเกมไม่ได้เลย หลายๆคนคิดแบบนั้น แต่ที่เราไปลองลองกันมาเนี่ยมันไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวมาเรามาพูดถึงหน้าตาก่อนแล้วกันนะครับ ว่าการ์ดตัวนี้เนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไง ก่อนที่เราจะเข้าไปดูที่ตัวการ์ดนะครับ เดี๋ยวผมขอว่ากันที่สเปคคร่าวๆที่บ่งบอกมาที่ด้านหน้าตัวกล่องก่อนสักนิดหนึ่งแล้วกัน อย่างแรกเลยครับ AMD Eyefinity Technology นะครับ Support สาม Display หรือว่า three Display in one card ก็คือการ์ดตัวนี้รองรับ สาม จอแน่นอน จะมีพอร์ตอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ จี ซี เอ็น Architecture ตัวนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยี ยี่สิบแปด นาโนเมตรแล้วนะครับ พี ซี ไอ Express สามจุดศูนย์ สิบหก เอ็กซ์ นะครับ เป็นการ์ดแบบ Single Slot นะครับ ช่องเดียว สล็อตเดียวนั่นเอง หนึ่งจุดสองเจ็ด teraflop นะครับ Single Precision แล้วก็มีเทคโนโลยี AMD PowerTune แล้วก็ ZeroCore Power ที่ทำการประหยัดไฟหรือว่าตั้งค่าความเร็วของ core และก็เมมได้นะครับ โอเค อ่ะ ดูกันที่ตัวการ์ด เปิดออกมาครับ สิ่งที่เจอเลยก็คืออย่างแรกตัวนี้ แผ่นซอฟต์แวร์แล้วก็ driver จริงๆ driver เนี่ยแนะนำให้โหลดที่เป็นตัวล่าสุดหรือว่า latest version เลยที่หน้าเว็บจะดีกว่า อย่างที่สองครับ เป็น mini brochure นะครับของ Sapphire พี จี เอส หรือว่า Professional Graphic Solution นั่นเอง หลังที่เราเคยได้เปิดให้ดูไปแล้วนะครับว่า ตัว AMD FirePro เนี่ยมีรุ่นอะไรบ้าง ซีรีส์ไหนบ้างนะครับ Quick Installation Guide ครับ คู่มือในการติดตั้ง แล้วก็ใช้งานของตัวการ์ด แล้วก็นี่ครับ อะแดปเตอร์แปลงจาก ดี วี ไอ นะครับ เป็น วี จี เอ สิบห้า pin Bridge Crossfire Connector ครับ ให้มาหนึ่งอันนะครับ เป็น bridge แบบ bridge อ่อน แน่นอนครับ การ์ดตัวนี้ทำการ Crossfire ได้ อีกหนึ่งอย่างก็คือนี่ครับ สายแปลงจาก DisplayPort เป็น ดี วี ไอ ครับให้มาหนึ่งเส้น อย่างสุดท้ายครับสำหรับ bundle ก็คือเจ้าตัวนี้เลย อ่า เขาเรียกว่า Stereoscopic นะครับเป็นสาม pin connector เอาไว้ต่อกับพวก ไอ อาร์ ไอ อาร์ emitter เป็นแว่นสามมิติหรือว่าแว่น สาม ดี นั่นเองนะครับหรือว่าจะเป็นพวก Stereoscopic player ก็ได้นะครับพอร์ตเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวเสียบลงตรงไหนของตัวการ์ดเดี๋ยวผมจะบอกอีกที มาดูกันที่ตัวการ์ดกันบ้างเลย อ่า ตัวการ์ดครับสำหรับ FirePro W ห้าพัน ตัวนี้ พี ซี บี ของตัวการ์ดครับเป็นสีแดงหมดเลย นะครับเห็นได้ชัดครับแน่นอนตามสไตล์ของ AMD เขาแหละ อ่าความยาวของตัวการ์ดครับราวๆประมาณหนึ่งคืบเห็นจะได้ชุดระบายความร้อนหรือว่า heat sink นะครับเป็นอลูมิเนียมสีดำ นะครับมีพัดลมหนึ่งตัว ขนาดสี่เซนเป่าลงที่ชุด heat sink ลมเนี่ยจะถูกระบายออกทางด้านข้างชุดภาคจ่ายไฟของตัวการ์ดหรือว่า GPU เนี่ยก็มี heat sink ที่เป็นทองแดงติดมาให้ด้วย สำหรับ Memory หรือว่า RAM นะครับที่เราเห็นด้านหน้าเนี่ยมีสี่เม็ดนะครับและภายใต้ heat sink แถบนี้จะมีอีกสี่เม็ดรวมกันเป็นแปดเม็ดครับเป็น RAM ขนาดสองกิกนะครับ bandwidth ก็คือสองร้อยห้าสิบหกบิตนั่นเอง ตรงนี้ก็เป็นนี่เลยครับสาม pin connector เอาไว้เชื่อมต่อกับ Stereoscopic สาม pin ก็คือเจ้าตัวนี้ นะครับก็แค่เสียบ pin หรือว่า connector ตรงนี้ ก็แค่เสียบมันลงไป นะครับตรงนี้ ก็เป็นอันว่าเสร็จ แล้วด้านหลังก็จะออกมาประมาณนี้ นะครับถ้าเราใช้เราก็เสียบครับถ้าไม่ใช้ก็ไม่ต้องเสียบครับสำหรับด้านหลังของตัว พี ซี บี card ตัวนี้ไม่มีอะไรที่เป็นอุปกรณ์สำคัญนะครับ แต่ที่ผมจะบอกก็คือมีเจ้านี่ครับ Crossfire Connector ครับอยู่ด้านบนสำหรับทำการเชื่อมต่อการ์ดตัวนี้แบบ Crossfire สองตัว Slot พี ซี ไอ Express นะครับเป็น พี ซี ไอ Express แบบ สามจุดศูนย์ สิบหก เอ็กซ์ พอร์ตในการเชื่อมต่อออกสู่มอนิเตอร์หรือว่าจอนะครับผมขอเริ่มที่ตัวนี้ ดี วี ไอ Dual Link ครับความละเอียด Max อยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย นะครับอันนี้หนึ่งพอร์ตแล้ว ถัดมาครับ ดี พี หรือว่า DisplayPort นะครับอีกสองพอร์ตถ้าเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยจะรับได้ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย แต่ถ้าเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง ความละเอียดสูงสุดของมันจะอยู่ที่ สี่พันเก้าสิบหก คูณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ Resolution นั่นเอง ซึ่งความละเอียดตรงนี้มันสามารถรองรับความละเอียดหรือว่าจอที่เป็น สี่ เค ได้เลย ซึ่ง สี่ เค คือ Ultra เอช ดี นั่นเอง สำหรับ FirePro W ห้าพัน ตัวนี้นะครับมันน่าจะเป็นตัวที่มาแทนที่ V ห้าพันเก้าร้อย ซึ่งความแตกต่างของมันเนี่ยจะค่อนข้างกระโดดสักนิดหนึ่งนะครับ อย่างแรกเลยก็จะเป็นในเรื่องของตัวนี้เลยครับ Memory Bandwidth นะครับสำหรับตัว V ห้าพันเก้าร้อย เนี่ยจะอยู่แค่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ per sec แต่ตัว W ห้าพัน นี้ครับ หนึ่งร้อยสองจุดสี่ กิกะไบต์ per sec แล้ว Shader Model ยังคงเป็น ห้าจุดศูนย์ เท่ากันอยู่ แต่ OpenGL นะครับ ตัวนี้เป็น สี่จุดสอง แล้ว V ห้าพันเก้าร้อย ยังเป็น สี่จุดหนึ่ง นะครับ OpenCL ครับ ตัวนี้ หนึ่งจุดสอง แล้ว V ห้าพันเก้าร้อย เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง DirectX สิบเอ็ด ครับ ตัวนี้เป็น สิบเอ็ดจุดหนึ่ง แล้วนะครับ ตัว V ห้าพันเก้าร้อย เป็น สิบเอ็ด ธรรมดา อีกจุดหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ Interface พี ซี ไอ Express ตัว ดับเบิลยู ห้าพัน เนี่ย เป็น พี ซี ไอ Express สามจุดศูนย์ แล้ว แต่ตัว วี ห้าพันเก้าร้อย ยังคงเป็น สองจุดหนึ่ง อยู่นะครับ เรื่องนี้สำคัญนะครับสำหรับ Interface พี ซี ไอ Express อีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือเทคโนโลยี Stream Processor ไอ้เจ้า Stream Processor เนี่ยก็คือถ้าเทียบกันแล้วนะครับ ก็คือตัวเทคโนโลยี CUDA ที่อยู่ทางฝั่ง Quadro นั่นเองนะครับ ตัวนี้ครับมันมี Stream Processor อยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบแปด ถ้าย้อนกลับไปตัว วี ห้าพันเก้าร้อย ก็จะเป็น ห้าร้อยสิบสอง นะครับ นี่คืออีกจุดหนึ่งนะครับที่ ดับเบิลยู ห้าพัน มีดีกว่าตัว วี ห้าพันเก้าร้อย นะครับก็เลือกดูครับว่าใครจะใช้เทคโนโลยี CUDA หรือว่าจะเป็นเทคโนโลยีของ Stream Processor ทางฝั่ง AMD นะครับ สำหรับผลการทดสอบครับ ติดตามที่หน้าเว็บ overclockzone dot com ของเรา เราจะมีการทดสอบให้ได้ดู ซึ่งเป็นโปรแกรมพื้นฐานที่ใช้กับใช้การใช้กับการทดสอบการ์ดพวกนี้นะครับ แต่ถ้าใครอยากจะรู้จริงๆว่าการ์ดตัวนี้ไหวกับการทำงานของท่านหรือเปล่า ก็อย่างที่บอกครับ เราเคยมีเทปไปแล้วนะครับ ไปที่โชว์รูมได้เลยครับ เดว่า Building นะครับ อยู่ที่สุขุมวิท หนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่ง เข้าซอยไปไม่ลึกครับ อยู่ซ้ายมือมองตึกสูงๆครับ ตึกสีดำๆเขียวๆนะครับ เดว่า Building ออฟฟิศสวยครับ แอร์เย็นเจี๊ยบ แต่แดดร้อนมาก <laughs> ไม่ใช่ โอเค ผมและทีมงาน OverclockZone ที วี ต้องขอขอบคุณทาง Deva Natural ครับ ที่ได้ส่งการ์ด Sapphire AMD FirePro W ห้าพัน ตัวนี้มาให้กับเราได้ทำการแกะกล่องกัน เทปถัดไปมีอะไรให้ได้รับชมกันต้องติดตามเหมือนเดิมครับ ทุกๆวันวันนี้คงต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ